โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะไปเอาใบ Google AdSense นะครับ ที่ทาง Google ส่งมาให้เพื่อกรอกเป็นรหัสพินรับเงินจาก YouTube นะครับ แต่ว่าผมใส่ที่อยู่เป็นที่อยู่เก่านะครับเขาก็เลยส่งไปที่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถไปเอานะครับ แล้วก็พาชมบรรยากาศระหว่างทางนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ let's go บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงทุ่งนาแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงทุ่งนาแล้วนะครับ โอ้โหกว่าจะถึงนะครับ ดูครับมากับรถคันนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางนะครับเดินเท้านะครับเข้าไปตรงที่เป็นที่พักเก่าของผมนะครับ นั่นก็คือเถียงนานั่นเองนะครับผม ดูครับ นี่คือทุ่งนานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่พักของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ และนี่ก็คือที่พักเก่าของผมนั่นเองนะครับ ผม นี่มีสระน้ำด้วยครับ รอบข้างก็จะเป็นเต็มไปด้วยทุ่งนานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปหาดูจดหมาย AdSense ก่อนนะครับ ว่าเขาเอาไว้ตรงไหนนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ตรงไหนนะโอ้โห เห็นแล้วครับนี่ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับได้มาแล้วครับ จดหมาย AdSense นะครับ นี่ครับโหนี่คือจดหมาย AdSense นะครับดูครับท่านผู้ชมครับ นี่คือจดหมาย AdSense จาก Google ส่งมาให้เพื่อเป็นรหัสพินในการกรอกยืนยันที่อยู่รับเงินใน YouTube นะครับ เดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่า YouTube เดือนแรกผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้จดหมายตัวนี้มานะครับ เป็นอีกก้าวหนึ่งของคนทำ YouTube หลายๆคนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะเริ่ม